โปรเจค 6 Student Welfare Project เรื่องสวัสดิการศูนย์บริการนักศึกษาพิการ DSS NPRU สวัสดิการนักศึกษาแบบเดิม เป็นศูนย์ให้บริการนักศึกษาพิการหรือ DSS ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ในการดูแลเรื่องต่างๆ หรือสวัสดิการให้กับนักศึกษาพิการ เช่น การให้คำปรึกษาต่างๆ หรือดูแลด้านทุนการศึกษา หอพักนักศึกษา หรือเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นต้น เช่น โครงการอบรมเตรียมความพร้อมแนะแนวการมีงานทำให้แก่นักศึกษาพิการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1 เพื่อสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและพระราชบัญญัติการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ 2 เพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูสมรรถภาพความพิการทางด้านการศึกษา ด้านสังคม และด้านคุณธรรมจริยธรรม 3 เพื่อเตรียมความพร้อมและส่งเสริมคนพิการในการเข้าทำงาน สถานประกอบการและประกอบอาชีพอิสระ และเสริมสร้างทัศนคติของนักศึกษาพิการในการเรียน การทำงาน และการปรับตัวร่วมกับนักศึกษาปกติได้อย่างดี โครงการศึกษาดูงานด้านการจัดบริการทางการศึกษาและการสร้างอาชีพแก่นักศึกษาพิการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ออกแบบสวัสดิการนักศึกษาใหม่ แทนที่งานการสนับสนุนนักศึกษาพิการ จัดทำฐานข้อมูลและทะเบียนประวัตินักศึกษาพิการ ประสานงานทุนการศึกษาและสวัสดิการพร้อมรวบรวมข้อมูลวิชาการลงทะเบียนเรียนของนักศึกษาพิการทุกภาคการศึกษาเพื่อขอรับทุนสนับสนุนการศึกษา บริการช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการกรอกเอกสารที่เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนและรับสมัครนักศึกษาใหม่ บริการให้คำปรึกษาด้านการลงทะเบียนเรียน การย้ายคณะแก่นักศึกษา บริการให้คำแนะนำการบริการทางการศึกษาสำหรับนักศึกษาพิการผ่านระบบออนไลน์ สำรวจความพึงพอใจของนักศึกษาพิการที่มีต่อการบริการของหน่วยบริการนักศึกษาพิการ การอัดสำเนาหรือสื่อการเรียนการสอนผ่าน VCD DVD MP บริการดาวน์โหลดวิดีโอคำบรรยายรายวิชา บริการอาสาสมัครเพื่อนช่วยเรียนสำหรับนักศึกษาพิการ ช่วยจดคำบรรยาย อ่านหนังสือและตำรา เงื่อนไขในการรับสวัสดิการ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ต้องมีใบประวัติและฐานข้อมูลของนักศึกษาพิการ